โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีทุกหม่องทุกบ่อน มาพบมาพ้อกับช่องสาวนางเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง มื้อนี้ก็ลงมาเลี้ยงงัวคือเก่าคือเดิมหั้นแหละพี่น้องเอ้ย เลี้ยงงัวยามค่ำยามแลง มาหน้าสดคือเก่าพี่น้องเอ้ย ลงมาเลี้ยงแต่ละมื้อแต่ละเว็นก็บ่ได้มากับผู้ใดดอกพี่น้อง มากับหมีพูห์แพนด้าพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามค่ำยามแลงเนาะพี่น้องเอ้ย อากาศก็ดีอยู่พี่น้องยามแลง เมื่อกี้นี้ได้ยินเสียงฟ้าฮ้องหึ่นๆ พี่น้อง นึกว่าฝนสิตกพี่น้องเอ้ย เห็นงัวคนอื่นขึ้น งัวน้าสาวกับงัวเอื้อยขึ้นแล้วไล่ควายแล้วพี่น้องพู้น มาเลี้ยงงัวคือเก่า ข้าวก็เริ่มสิตายเบิดแล้วแหละพี่น้องเอ้ย ฝนบ่ตก ฝนบ่ตก น้ำแห้งไฮ่นาหมดแล้วพี่น้อง น้ำแห้งเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ไฮ่นากะบ่มีน้ำเลยพี่น้อง หญ้าก็เริ่มตายเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย หญ้าเริ่มตาย บ่มีหญ้าให้งัวกินแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนบ่ตกจักเทื่อ อากาศยามแลงๆ พี่น้อง อากาศเย็นสบาย อากาศดีๆ มื้อตอนแลงนี่บ่ได้เอาสมุนลงมานำพี่น้องเอ้ย บ่ได้เอาหมาน้อยมานำเนาะ ตอนเช้านะเอามานำพี่น้อง เอามาเป็นหมู่ แต่ตอนแลงขึ้นเมือนอนเมื่อยเอแหละ ก็เลยบ่ได้มานำ เพิ่นย้านงัวพี่น้อง เอิ้นแนวใดก็บ่มาเนาะ คันบ่เอาใส่กะต่ามาพี่น้องเอ้ย หมาน้อยกะยังบ่ทันเอาเมือส่งให้เพิ่นเนาะ ลงมาเลี้ยงงัวคู่มื้อคู่มื้อพี่น้องเอ้ย หญ้าก็เริ่มตายแล้วแหละพี่น้อง บัดนี้ฝนบ่ตกเนาะ มื้อใดก็ลงมาบ่อนเก่า บ่อนเก่าคู่มื้อคู่มื้อ หญ้าก็เริ่มเหี่ยวเริ่มตายเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนก็บ่ตก ทางพี่น้องเด้เนาะ ฝนตกอยู่บ่เนาะ โอ้ย ควายเพิ่นสิขึ้น เพิ่นเลยจูงไว้แล้วพี่น้อง หมีภู โอ้ พี่น้องเอ้ย เพิ่นจูงควายลงมาอีกแล้ว เมื่อกี้นี่เพิ่นไล่ขึ้นพี่น้อง บัดนี้ไล่ ตอนนี้จูงลงมาบัดนี้ จูงไปไสหมี จูงลงมาอีกพี่น้อง ทางพี่น้องนี่แดดคือทางพี้อยู่บ่เนาะ ทางพี้น่ะแดดแดดพี่น้องเอ้ย หญ้าเริ่มตายไปแล้ว หญ้าสิให้งัวก็บ่มี ฝนก็บ่ตกจักเทื่อพี่น้องเอ้ย มีแต่ฮ้องหึ่นหึ่นว่ามื้อฮือมื้อฮือ บ่ตกจักเทื่อพี่น้อง มีแต่มื้อฮือกับมื้อฮือเนาะ ฝนกะ จักยามใดจั่งสิตก โอ้ น้องแพนด้าพี่น้อง เอิ้นมาบอกว่างัวเข้าป่า เฮาก็สิได้นำงัวเข้าไปเลยนะพี่น้องเอ้ย เข้าป่าเข้าดงนำงัวพู้นแหละพี่น้อง บัดนี้ สิได้นำงัวเข้าป่าเลยนะพี่น้องบัดนี้ แดดแจ๊ะแดดแจ้ง ฝนก็บ่ตกจักเทื่อ งัวควายเริ่มบ่มีหญ้ากินแล้วพี่น้องเอ้ย สาวนางลืมใส่เสื้อแขนยาวพี่น้อง มื้อนี้ตอนแลงเนาะ ลงมาตอนแลง ก็สิแหมแขนแน่แล้วบัดนี้ แต่ว่าแดดอ่อนๆ แล้วพี่น้องเอ้ย บะ 4 โมงแล้วเนาะ แดดเริ่มอ่อนแล้ว แต่มันก็สิบ่แหมแฮงปานใดเนาะ ตอนลงมาแรกๆ น่ะมันแหมแขนแฮง งัวเฮาเข้าป่าแล้ว เฮาก็สิเข้าป่านำงัวพู้นแหละพี่น้องบัดนี้ แพนด้ามานั่งซอมงัวอยู่พี้ ทางป่าพี้ นั่งคนละแจละมุมพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
บ่ได้อยู่ได้เซาแดดจ้ะพี่น้องเอ้ย เลี้ยงงัว หมีภูบัดไล่ขึ้นมาแล้วบัดไล่ลงไปอีกเลย
หากะ 3 โมง ยังบ่เข้า 4 โมงซะ
ก็สิเข้าป่านำงัวก่อน คิดว่าฝนสิตก ฮ้องมาหึ่นหึ่น ฝนก็มีแต่ว่ามื้อฮือมื้อฮือ บ่ตกจักเทื่อ ງົວเฮาเข้าป่าฮอดไสแล้วเนาะ พากันหลั่งเข้าป่าพี้ เฮาก็สิมาลัดทางนาเพิ่นพี่น้องเอ้ย ลัดทางนาเข้าเพิ่นพี้แหละ เข้าป่านำงัว โอ้ย อุ้ย เฮาสิมาลัดงัว ลัดหน้ามันไว้เนาะ ย่านมันไปนาเพิ่น ย่านมันไปกินข้าวนาเพิ่นเนาะ มาลัดกั้นไว้พี่น้องเอ้ย เลี้ยงงัว เลี้ยงงัว มื้อนี้บ่าวมุ่งบ่ได้ลงมาเลี้ยงนำพี่น้อง เพิ่นเมือ ตอนเช้าเพิ่นก็เมือสีดข้าวพี่น้อง เพิ่นเมือสีดข้าวอยู่นา ในบ้านเนาะ อยู่บ้านเนาะ เปลี่ยนกันเข้าคนละมื้อคนละเว็นพี่น้อง มื้อวานนี้สาวนางเข้า มื้อนี้บ่าวมุ่งเข้าเมือ นี่สาวนางก็สิมาลัดงัวทางนี้พี่น้องเอ้ย ทางนาเพิ่นเนาะ ลัดถ่า ลัดหน้างัว ย่านงัวไปนาเพิ่น แต่บ่ฮู้ตอนนี้งัวเฮาอยู่ไส อ๋อ อยู่พี้พี่น้อง มาลัดงัวพี้ละพี่น้อง งัวเฮาก็แจกกระจายไปหมดเลย ทั้งอยู่ทางนาเพิ่น นาเฮาพี่น้องเอ้ย ทั้งเขานี่ จักเฮาสิไปลัดทางใดเนาะ ทางนั้นก็อยากลัด ทางนี้ก็อยากลัด ก็เลยให้น้องแพนด้า น้องมีฟูลัดให้ทางนั้นเนาะ สาวนางเขามาลัดทางนี้ นี่มันตั๊กแตนอะไร อุ้ย ตั๊กแตนหยังบ่ฮู้พี่น้อง งัวก็เริ่มทยอยขึ้นเมือแล้วพี่น้อง ค่ำแล้ว 4 โมง 4 โมงกว่าแล้ว งัวเฮาก็เริ่มทยอยทยอยขึ้นเมือเถียงพุ้นแหละพี่น้อง มื้อแลงนี่ยังบ่แน่ใจว่าสินอนอยู่นาหรือสิเข้ามานอนบ้านพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามื้ออื่นเป็นวันศีลใหญ่เนาะ กะบ่ได้ลงใส่บาตรมาหลายศีลแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าคิดอยู่ สองจิตสองใจพี่น้อง สินอนนาหรือสินอนบ้านเนาะ ยังบ่ฮู้เลย ลัดงัวอยู่ป่าอยู่ดงพี่น้อง ลัดงัวอยู่ในป่า มาลัดงัวทางป่าคนเดียว ทางไฮ่นาให้น้องแพนด้ากับน้องหมีพูเนาะ เป็นคนลัด แต่งัวหาก็เริ่มทยอยขึ้นแล้วเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สาวนางก็สิได้ขออำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปลงเพียงเท่านี้แหละพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังแฮงใจให้สาวนางเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณขอบคุณล่วงหน้าเด้อพี่น้อง พบกันคลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน โดยสบายดี